พี่น้องสิพาไปนา ไปดำนานะคะ ไปด้วยกันเลยค่ะ ไปเอารถก่อน มาถึงนาแล้วค่ะ มาถึงนาแล้วนะคะ เราก็ใช้ยานพาหนะมานะคะ มาทุ่งนาข้าวค่ะ มาถึงแปลงนาแล้วเด้อจ้า ก็เป็นทุ่งนาข้าวเนาะ ด้านนั้นก็เป็นฝายน้ำล้นขนาดเล็กนะคะ เป็นลำน้ำคลองค่ะ ลำน้ำคลองนะคะ ลำน้ำคลองแล้วก็มีถนนลูกรังค่ะ ข้ามฟากมาก็เป็นพื้นที่แปลงนาของชาวนาค่ะ คลองนะคะ ลำน้ำคลอง ก็ใช้ยานพาหนะในการมาก็เป็นการใช้รถจักรยานยนต์นะคะ รถมอเตอร์ไซค์บ้านเรานะคะ นี่คือก็จะมาทำการซ่อมแซมแปลงนาค่ะ หลานชายนะคะ ปะช่วยในการดูแลนะคะ ช่วงเช้าก็ได้ทำ พี่น้องก็ได้ถ่าย หนูก็ชาวนาก็ได้ถ่ายทอดสดไปนะคะ ในการเคลื่อนย้ายต้นกล้านะคะ ก็ได้ต้นกล้าอยู่ประมาณ 10 มัดนี่ค่ะ ตอนกลางวันก็มาทำได้นิดนึงนะคะ แล้วก็ไปทำกิจกรรมกับให้ลูกนะคะ เป็นวันแม่แห่งชาตินะคะ เป็นคุณแม่นะคะ ไปดูกิจกรรมของบุตรนะคะ ที่โรงเรียนกลับมาก็พักผ่อนในช่วงตอนเที่ยงค่ะ ตอนค่ำๆเราก็ออกมาอีกนะ เพราะว่าเป็นช่วงแดดอ่อน แสงแดดอ่อน แล้วก็สามารถที่จะลงทำนาได้นะคะ ก็ลงมาทำนา นี่คือมาซ่อมแซมแปลงนาข้าวค่ะ